กรรชัยเปิดตัวพี่ชายน้องมายู เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงหนุ่มที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงและพิธีกรคนดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด เรียกได้ว่าแม้เพิ่งจะย้ายสายมาทำงานด้านพิธีกร และผู้ประกาศข่าวไม่นาน แต่ก็ได้รับความนิยมหนักมาก แถมหลายคนก็ชื่นชมสุดๆ เพราะทำหน้าที่พิธีกรและผู้ประกาศข่าวได้ดีมาก เรียกได้ว่ามีความเป็นกลาง และหาข้อมูล รวมถึงข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอทุกครั้งด้วย ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดตัวพี่ชายของน้องมายู ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นพระเอกน้องใหม่ที่เพิ่งโดดมาร่วมงานกับช่อง 3 อย่างกัฟคณาวุฒินั่นเอง พอหนุ่มก็รักและเอ็นดูกัฟจนยกให้เป็นลูกชายคนหนึ่งเลย ซึ่งก็ได้ออกมาเผยคลิปเสียงน่ารักน่ารักของกัฟที่เรียกแทนตัวเองว่าคณาวุฒิกำเนิดพลอยด้วย งานนี้กัฟก็ได้พูดผ่านคลิปเสียงว่าสวัสดีครับพี่หนุ่ม ก็คิดถึงพี่หนุ่มนะครับผม หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนะครับผม อยากเจอมากๆเลย คณาวุฒิกำเนิดพลอยครับ ซึ่งพี่หนุ่มก็ได้ออกมาทวิตไว้พร้อมแคปชั่นว่าพี่ชายมายูท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะว่ารู้สึกเป็นเกียรติกับน้องกัฟคณาวุฒิกับแฟนคลับน้องแฮชแท็กลูกบอลของคุณบิ๊กกัฟมากๆที่พี่หนุ่มกรรชัยเอ็นดู แถมให้เป็นพี่ชายของน้องมายู ให้ใช้นามสกุลกำเนิดพลอยอีก ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกชายพี่หนุ่มเองครับ ขอบคุณพี่หนุ่มที่เอ็นดูน้องกัฟนะครับ ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่ง หนูดีใจมากค่ะ ที่กัฟมีพี่หนุ่มเป็นไอดอล น้องอยากเป็นผู้ประกาศข่าวแบบพี่มาก เขาดูคลิปพี่หนุ่มอ่านข่าวตลอดเลยนะคะ เรียกได้ว่าแฟนๆของหนุ่มกัฟต่างก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยล่ะค่ะ ที่พี่หนุ่มเอ็นดูน้องได้ยกให้เป็นลูกชาย เพราะแฟนๆหลายๆคนก็บอกเลยค่ะว่ากัฟนั้นชื่นชม และชื่นชอบติดตามพี่หนุ่มมานานแล้ว แหมตอนนี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ช่องเดียวกันแล้วด้วย ก็หวังว่าจะได้เห็นทั้งสองร่วมงานกันสักครั้งเนาะ เอาเป็นว่าแฟนๆของหนุ่มกัฟก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พอแม้จะเพิ่งย้ายมาเป็นพระเอกใหม่ แต่ก็ได้รับความรักความเอ็นดูจากพี่ๆ แถมกำลังจะมีผลงานละครออกมาให้ติดตามกันด้วย ซึ่งผลงานละครเรื่องแรกของกัฟกับทางช่อง 3 นั้น ยังได้ประกบกับนางเอกซุปตาอย่างเจนี่อันพาดณป้อมเพชรด้วยล่ะค่ะ ส่วนจะออนแอร์ตอนไหนก็ต้องรอติดตามกันเนาะ